สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำพริกปลาทูหรือว่าเรียกว่าป่นปลาทูทางภาคอีสานก็ได้นะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรมั่ง มีปลาทูนะคะ พริกค่ะ หอมอันนี้เราหั่นเป็นชิ้นนะคะ เวลาตำมันก็จะได้ตำง่ายๆค่ะ มะนาว แล้วก็นี่ทีเด็ดค่ะ ปลาร้าของเราค่ะ เราจะใส่ทั้งเนื้อปลาร้าแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ น้ำเราต้มไว้รอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ปลาทูของเราลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแล้วก็หอมแดงของเรานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะคะ มันจะได้นัวนัวค่ะ แล้วเราก็เอาฝามาปิด รอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็เดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำอันนี้นะคะ ไปกรองใส่กระชอนนะคะ เลือกเอาเนื้อปลานะคะ แล้วก็พริก แล้วก็หอมออกนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เราก็จะมาตำกันนะคะ ใส่พริกแล้วก็หอมที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ตำให้แหลกๆนะคะ ค่ะ พอพริกเราแหลกประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะเอาก้างออกดีๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทิ่มคอ แล้วก็ตำค่ะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะคะ กรองเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยค่ะ กะปริมาณดีๆนะคะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้พิเศษนะคะ ผงชูรสใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่เราอยากนัวเราก็เลยใส่นะคะ สุดท้ายค่ะ บีบมะนาวลงไป ทีนี้ก็ คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของมันป่นปลาทู เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นเมนูแถมนะคะ เราจะเอาไปกินกับป่นปลาทูของเรา เราจะมาต้มไข่เป็นยางมะตูมกันนะคะ ต้มน้ำให้เดือดๆเลยค่ะ เดือดจัดๆ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใครจะใช้ไข่เป็ดไข่ไก่แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ วันนี้เราใช้ไข่เป็ดนะคะ สี่ฟอง ทีนี้ก็เอาฝามาปิด จับเวลา ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ค่ะ ก็ ห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะตักไข่ของเรามาพักใส่น้ำเย็น ใครจะใส่น้ำแข็งด้วยก็ได้นะคะ เพื่อหยุดความร้อนข้างในไม่ให้ไข่มันสุกเกินไปค่ะ พอไข่เราเย็นเราก็จะมาแกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ไปเสิร์ฟพร้อมกับป่นปลาทูของเราเลยค่ะ
จิ้มนะครับ มา อืม ก็เอามันไปพร้อมๆกันซะเลย ยางมะตูม ตูม อื้อหือเขาเรียกว่าเจาะไข่แดงนะครับ <laughs> zhevass เจาะไข่แดงนะครับ โอ้โห my god นี่เอาครึ่งลูกก่อน อื้อหือ <laughs> ตามด้วย ป่น ตามด้วยป่นนะครับ นี้ ข้าวสักหน่อย ข้าวร้อนๆ อืม สวยงามมาก อืม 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 สุดยอด อันนี้ผักอะไร ให้รู้คอมเมนต์นะครับ อร่อยนะครับ เยี่ยม สุดยอดเลยว่ะ เข้ากันกรึบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ อยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ฮ่าฮ่า อร่อย